จากตอนที่แล้วที่ผมนั้นได้มาถึง Stronghold ผมก็ได้เข้าไปบุก เดี๋ยว ก่อนจะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับ ใช่ไหมโพลิ ผมก็ได้เข้าไปบุก Stronghold เลยนะครับผม ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับผมกว่าจะบุกชั้นแรกได้นะ พอมาถึงชั้นที่สองก็ได้เวลาซุ่มยิง เฮ้ๆ ยิงยันมืดเลยนะครับผมยังไม่หมดสักทีนะ คือปกติ Stronghold มันก็ต้องใช้เวลาบุกหลายวันอยู่แล้วนะครับผม และเราสามารถแคมป์ใน Stronghold ได้ด้วย บอกเลยเป็นเรื่องที่ดีมากเลยครับผม เพราะเราสามารถบุกติดต่อกันได้เลยนะ บอกเลยกว่าจะบุก Stronghold ได้นะครับผมใช้เวลาไป 1 วันเต็มๆเลยนะ แต่รางวัลก็คุ้มค่าพอสมควรอยู่นะครับผมได้ทั้งกล่องแดงได้ทั้งแท่งเหล็กใหญ่ๆ แล้วก็ได้ทั้ง gem เขียวด้วยนะครับผมแล้วก็ได้ทั้งกล่องเพชรด้วยนะ อันนี้ทีเด็ดเลยนะครับผมเพราะว่าผมหิวเพชร พอบุก Stronghold เสร็จก็กลับแคมป์เลยนะครับผมบอกเลยคิดถึงแคมป์มากเลยนะไม่ได้กลับมาตั้งหนึ่งวัน
แค่1วันก็คิดถึง ถ้าเป็น10วันน่าจะขาดใจตายไปแล้ว
เอาแค่หนึ่งวันก็คิดถึงได้เหมือนกันไหมล่ะ
ไม่ได้
พอถึงแคมป์ได้ไม่นานผมก็ได้เอาหนังหมาป่าอัลฟาไปแลกกับพ่อค้านะครับผม มาคืนนี้โดนบุกพร้อมแล้วจะกี่ตัวก็มาเถอะ
ขี้โมทุกคน ใครคิดว่าเจ้าของช่องขี้โมกด1ใครที่คิดว่าไม่ขี้โมกด2
เอางั้นใช่ไหมโอเคได้ หลังจากที่ผมฆ่าลัทธิหมดก็ได้เวลาเก็บศพและเอามาเติมไฟ พอเช้าก็ได้เวลาไถต้นไม้นะครับผม เย่วันนี้วันที่ 50 ขึ้นแล้ว ตอนนี้เรามาถึงครึ่งทางแล้วนะครับผมเหลืออีกครึ่งทางก็จะ100 วันแล้วนะ พอตัดไม้เสร็จก็ได้เอาเวลาเอามาใส่เครื่องบดเหล็กมีเยอะแต่ไม้ขาดแคลนโอเค ได้เวลาหาอะไรทำสนุกสนุกโอเคในเมื่อทำเรื่องไร้สาระเสร็จก็ไปทำเรื่องที่มีสาระซะ พอสำรวจไปเรื่อยๆ เฮ้ยนั่นมันเด็กคนที่สามนี่หว่า แต่ว่ายังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะครับผมหมาป่าอัลฟาก็ไล่ผมนะ แล้วอีกไม่นานมันก็มืดพอดีด้วยนะครับผมทำให้ผมนั้นไม่สามารถช่วยเด็กคนที่สามทันได้นะ ผมก็เลยต้องกลับแคมป์ไปก่อน พอเช้าปุ๊บก็ได้เวลาไปช่วยเด็กคนที่สามตอนแรกผมว่าจะโจมตีจากข้างบนนะครับผมแต่ว่ามันเสียท่าทำให้ผมนั้นตกลงไปโดนหมีกัดโปรดติดตามตอนต่อไป
สมน้ำหน้า